สวัสดีครับวันนี้ผม osk gamer นะครับ วันนี้เรามาต่อกันใน Little Nightmare กับ part ที่ 5 แล้วนะ part นี้โอเค เข้าประตูชมพูนี้ก็เลย อุ้ยอ้าว อ้าว กลายเป็นประตูฝั่งนี้แทน โอเค อึ๊บ อุ้ย อุ้ย warp มาออกฝั่งนี้ โอ้โห บันได โอ้โห บันไดยาวมากเลย อุ้ย อึ๊บ อ่ะ ทำประตูเยอะจัง โอเค อุ้ย อ้าว อย่างวันนี้อ่ะ อึ๊บ ทำไมมันเหมือนมันวนไปวนมา เดี๋ยวนะ ประตูนี้ไม่มีเสียงเพลง หรือว่าเราต้องตาม นี่อันนี้มีเสียงเพลง นี่ ประตูนี้ไม่มีเสียง โอเค หรือเราต้องตามเสียงเพลงหรือเปล่า เพราะไม่งั้นมันจะวนไปวนมาอยู่ที่เดิมเนี่ย อันนี้โอเค มีเสียง อันนี้ไม่มีอ่ะ โอเค มันให้เราตามประตูที่มีเพลงแน่นอนเลย นี่ อันนี้มี เดี๋ยวไปดูตัวนี้นะ ประตูนี้ไม่มี โอเค ใช่แล้ว เอ้ย นี่ไง ตัวนี้มีไหมอ่ะ เดี๋ยว โอเค ไม่มีประตูละ ก็คงต้องเป็นประตูนี้ อึ๊บ โอเค จริงๆด้วย โอ้โห ประตูมันเยอะขนาดนี้ เอ้ย โอ้โห ตรงนี้เงียบเลยอะ ตรงนี้ก็ไม่ใช่ นี่อันนี้มีเพลง โอเค อึ๊บ นี่อันนี้มี เฮ้ยแต่เราเข้าประตูนี้ไม่ได้ ประตูนี้กับประตูนี้ประตูเดียวกันหรือเปล่าตะกี้เพราะเห็นเงาอ่ะ ผลักได้ไหม อ๋อโอเค เราเปิดได้ โอเคมีเสียง อึ๊บ นี่ประตูนี้มีเสียงโอเค โอเค เราต้องขึ้นอีกกี่ขั้นเนี่ย อึ๊บ เฮ้ยอันนี้ไม่มี นี่อันนี้มีโอเค ไม่มีโอเค อันนี้ก็ไม่มี อุ๊ยเดี๋ยว ไม่เห็น มีเหวอยู่ตรงกลางด้วยบ้าเอ้ย ไม่มี อันนี้โอเค อึ๊บ มาปะนี่ แล้วก็ ไม่ได้ สักคราวนี้จะไปออกไหนปึ๊บ มาออกฝั่งนี้ ไม่มีเสียงอะ ยังไงเนี่ย ปึ๊บ ถ้าเราเข้าประตูฝั่งนี้ กด L เพื่อพุทอ๋อเดี๋ยว กด L อ๋อ โอ้ย เราต้องวิ่งไปแบบนี้ใช่ไหม โอเค ลืมเปิดบันได โอเค เฮ้ยอันนี้ไม่มี นี่โอเค อึ๊บ มาออกฝั่งนี้ ตรงนี้ไม่มีเสียง นี้ก็ไม่มี ข้ามมาโอเค เฮ้ย ได้ยินเสียง ไม่ใช่ นี่อันนี้แหละโอเค อึ๊บ เฮ้ย อันนี้น่าจะใช่ โอเค โอ้โห อันนี้มันคืออะไรวะเนี่ย เอ้ย เอ้า ออกที่ใหม่ละ ประตูนี้เราไปไม่ได้ โอเค ตัวนี้ระหว่าง ปึ๊บ เฮ้ย ใช่จริงๆด้วย อ๋อ นี่ไง เสียงก็คือกล่องดนตรีนี้นี่เองที่ดัง โอเค เฮ้ย เดี๋ยว น้อง ทำไมน้องกลายเป็นแบบนั้นน่ะ น้องอยู่กับกล่องดนตรีเหมือนตอนแรกที่เราเจอ แต่ทำไมน้องกลายเป็นตัวแบบนี้ น้อง น้อง เราจะทำยังไงอ่ะ อ๋อ กด Y กด Y เพื่อเรียก ไป เร็ว ไปกัน มา อะไร กล่องดนตรีเหรอ ยังไง อุ้ย น้องตบ ยังไงอ่ะ ค้อน หรือว่าเราต้องพังไอ้กล่องนี่อะ น้องโดน แบบ ไอ้ กล่องดนตรีนี้หรือเปล่าอุ้ย เดี๋ยว ค้อนหายไปไหนวะ น้องโดนกล่องดนตรีนี้กำลังครอบงำอยู่อ่ะ นี่ไง ตีซะ กล่องดนตรีพังแล้วอุ้ย เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหน้องโมโห น้อง พี่เอง น้องเดี๋ยว เร็ว หนี เอ้ยเดี๋ยวเราต้องมาหนีน้องเหรอเนี่ยเอ้ยเดี๋ยว เอ้ยวิ่งเร็ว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 เอ้ย เร็ว เอ้ย เร็ว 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 เร็วอึ๊บอุ้ยเข้าไปเอ้ย โอ้ย เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว ต้องแอบดูเปล่า โอ้ยโอ้ย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ามาหาตรงนี้นะ อย่า อุ้ย ไปแล้ว เฮ้ย ไปทางไหนอะ มีขวานอยู่ตรงประตู คือเราต้องไปเก็บแล้วพังใช่ไหม โอเค ปึ๊บ อืดเออ เออ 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 อุ้ย ยังไงอีกเนี่ย อย่าบอกว่าเอาขวานไปพังไอ้กล่องดนตรีนั่นอีกนะ อุ้ยโดนตบ ฝั่งนี้ โอเค หยิบขวานไป แล้วก็ฟาด นี่ เฮ้ย น้อง โอ้ย เจออีกประตูอีกแล้ว เอ้ย เอามา เดี๋ยว ทำ เข้านี้เอาไปออกโน้น โอ้โหขวานไกลมาก โอเค เรียกน้องฝั่งนี้ แล้วเข้าไป วิ่ง กลับไปฝั่งนู้น โอเคแล้วเราก็วิ่งไปฝั่งนี้ ขวานมา ฝั่งนี้โอเค ลากขวานไปฝั่งนี้ แล้วก็เข้าไปตี โอเค พอนะคงคิดว่าพอได้แล้ว ไม่ไหวแล้ว มันมีอะไรอยู่ในไอ้หีบเพลงนี้เนี่ย อึ๊บ อุ้ย เอ้ย อึ๊บ เราต้องลากขวานไปเอ้ย เรียกให้น้องตื่นนี่ต้องพังมันไอ้กล่องดนตรีเนี่ย พังหรือยัง พังหรือยังพังหรือยัง พี่ขอโทษพี่ต้องทุบ ไอ้กล่องดนตรีเฮ้ยนี่ไง กลับมาเป็น คนเดิมแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยว อุ้ย เฮ้ยเดี๋ยววิ่งใช่ไหม เดี๋ยว เอ้ย เฮ้ย เร็ว วิ่งเอ้ย เอ้ย วิ่งเอ้ย แล้วยังไงต่อ อุ้ย เอ้ย ไปไม่ถึง เอ้ย เร็ว เร็วเร็วเร็วอุ้ย เร็ว เอ้ยไปด้วยไปด้วยไปด้วยอึ๊บ เอ้ย เอ้ย เอ้ยไม่ถึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ย อุ้ยน้องเร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นลุกไม่ขึ้นเอ้ย อุ้ย เอา จะหายแล้วพัง เอ้ยกระโดดจับเอ้ย เดี๋ยวดึงขึ้นน้องดึงขึ้นไป น้องเร็ว เร็วดึงดึงหน่อย เอา What? ทำไมน้องปล่อยมือ ทำไมน้องถึง ไม่ดึงเราขึ้นไปวะ อืม ก็มีเก้าอี้อ่ะ คืออะไร คือเรานั่งเก้าอี้นี้จนโตเลยเหรอ หรือว่าคือยังไง กลายเป็น โตแล้วอ่ะ เอ้า เดี๋ยว ไอ้ขายาว ไอ้ไมเคิลแจ็คสัน ไอ้ขายาวคนต่อไปเหรอ แล้วเราก็กลายเป็น ไอ้ขายาวคนต่อไป แล้วประตูก็ปิด แล้วก็เราก็ต้องนั่งอยู่ตรงนั้นรอ เด็ก คนอื่น เด็กคนต่อมาที่จะมา เปิดประตูนี้ แล้วมาสู้กับเรา แล้วเด็กคนนั้นก็จะมาเป็นไอ้ขายาวคนต่อไปอีกแบบนั้นเหรอ แต่ถ้าเราออกไปได้ก็เราก็ไม่ต้องมาเป็นไอ้ขายาวเนี่ย จบ โอเค สำหรับเกมนี้ก็ Little Nightmares 2 ก็จบแล้วนะครับ ก็เป็นเกมที่เข้าใจยากนะครับ ก็คงต้อง แต่ละครั้งที่จบก็คงต้องไปตีความเอาว่ามันคืออะไรยังไงนะครับ แต่สำหรับผมก็ ความหมาย น่าจะเหมือนที่ผมบอกก็คือ ผมก็คงต้องไปเป็นไอ้ขายาวคนต่อไปรอเด็กคนต่อไปมา เพื่อมาเปิดประตูเพื่อมาช่วยเด็กคนอื่นๆต่อมา แล้วถ้าสมมุติเด็กคนนั้นตกลงมาข้างล่างไม่ผ่าน ก็จะมาเป็นไอ้ขายาวคนต่อไป แต่ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ถ้าสมมุติรอดออกไปข้างบนข้างนอกได้ จะเป็นยังไง แล้วทำไมน้องถึงปล่อยเรา ปล่อยมือ น้องน่าจะมีความรู้สึกตอน ที่เราทำลายกล่องเพลงเขาก็ได้มั้งครับ ไอ้กล่องดนตรีของเขาอะ หรือเปล่า แล้วทำให้เขาแบบ ก็น่าจะประมาณนั้นนะ เรา ไปทำลายกล่องเพลงเขา เขาก็อาจจะแบบว่า ก็เลย คิดแล้วเขาก็คงปล่อยมือเราลงไป โอเค เอาเป็นว่าเกมนี้ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับใครที่ตีความเป็นอย่างอื่นไปก็ตีได้หลายแบบนะครับ โอเค สำหรับ เกมนี้ผมก็ต้องขอจบไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่กับเกมหน้านะครับ จะเป็นเกมอะไรต่อไปก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับผม